รวบตึงชีวิต Ant-Man ตั้งแต่ภาคแรกจนถึง Quantumania อดีตและปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ScottLang เป็นพนักงานในบริษัท แล้วทนเห็นการฉ้อโกงในบริษัทไม่ได้ จากนั้นสกอตจึงทำการเจาะเข้าระบบทำให้ท้ายที่สุดแล้ว เขานั้นติดคุกไป สาม ปี ขณะที่แคสซี่ลูกสาวนั้นยังเด็กต้องไปอยู่กับแม่และพ่อบุญธรรมหนำซ้ำนะครับตอนออกจากคุกมายังหางานไม่ได้ไปสมัครงานก็ยังถูกเช็คประวัติและไล่ออกด้วยวลีติดปากนั่นก็คือบัสกินโรบินจับได้เสมอ หลังจากนั้นนะครับ ScottLang ก็กลายเป็นฮีโร่ Ant-Man ที่ถูกเลือกโดยแฮงค์พิมและเริ่มมีชื่อเสียงขึ้นเรื่อยๆในวงการซูเปอร์ฮีโร่แต่ก็ถือว่ายังเป็นฮีโร่ no name นะครับในสายตาประชาชน ยังไม่วายนะครับผม ScottLang เนี่ยยังหลุดไปติดในมิติควอนตัมหายไปจากโลกและชีวิตของแคสซี่ลูกสาวไปอีก ห้า ปีเต็มๆครับในช่วง Infinity War และหลังจากกลับมาในช่วง Endgame นะครับยังไม่วายโดนแฟนๆทักเมินไม่ถ่ายรูปด้วยอีกครับเรียกได้ว่า loser สุดๆเลยครับแหม่สำหรับสกอตแต่หลังจากนั้นครับใน Avenger Endgame Ant-Man หรือ ScottLang เนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมากครับทุกย่างก้าวของการไปที่ต่างๆล้วนมีคนรู้จักอยู่ในทุกๆที่หนำซ้ำนะครับบัสกินล็อบบินที่เขาเคยทำงานอยู่เนี่ยยังมอบโล่ลูกจ้างแห่งยุคใส่กรอบให้อีกด้วยครับถึงแม้ว่าจะมีคนเข้าใจผิดไปบ้าง แต่นี่นะครับก็เรียกได้ว่าชีวิตพลิกผันไปเลยสำหรับพ่อฮีโร่ไซส์ปกติคนนี้ครับและในส่วนของ Ant-Man Quantumania นี้นะครับผมสกอตกับแคสซี่จะสามารถเข้าใจหรือเก็บกู้แก้ไขช่วงเวลาที่หายไปในอดีตได้อย่างไร อันนี้น่าสนใจมากๆเลยครับ